สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะอ้าวมื้อนี้ได้ตำปูม้าพี่น้องจ๋าเผ็ดๆเซิงๆคือเก่าพี่น้องสินกำลังพอดีครับตาแซ่บตาแซ่บมาสาวโอ๋ปะอะไรอย่าห่างยำไปผมว่าบริจวดพี่น้องจ๋าลองเชิญเบิ่งพี่น้องสิถามหาบ่ <laughs> คือเก่าพี่น้องจ๋าจวดจ้า อืม อ่ามีแต่คนแต่ว่าสาวโอตัวปลอมมาจ้ะ <laughs> ลองเซิงเบิ่งพี่น้องพี่น้องสิถามหาบ่ อืมเอาพี่น้องมา ตำปูม้า อืมอืม สดอยู่พี่น้องจ๋า สดสด อืมอันนี้ไปกินทีหลัง อันนี้สาวโอไปซื้อในแมคโครมาพี่น้อง เขาตัดให้เรียบร้อยเลยจ้ะ แบบนี้เลย พร้อมกิน เนื้อสดอยู่จ้ะ คุณน่ะอุ้ย อืม ว้าสุดยอด อืม ขาดบ่ได้คือเส้น อืม เส้นยาวค่ะ อืม สโลลี่ อืม กลิ่นมันหอมพี่น้อง อืม อื้อหือ อืม โอ้ แซ่บหวาน เนื้อบ่ยุ่ยจ้ะ เนื้อไม่ยุ่ย เนื้อเด้งดึงดีเนื้อหวานฉ่ำ ขนาดแช่ฟรีซไว้ได้พี่น้อง อืมสุดก็สุดเดิมปลาขาพี่น้องจ๋า ขาดไม่ไล่ <laughs> ขาดไม่ไล่พี่น้อง อืม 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 ตบลืมพี่น้อง แคบหมู อืม อืม คือว่าพี่น้อง ว่าสิลองเฮ็ดขายพี่น้องจ๋าพี่น้องบางไหนเนาะ อันนี้เฮ็ดเองเนี่ยจ้ะเนี่ยอืม อืม กรอบจนขี้หูสั่นสะเทือนนะพี่น้องเลย อืม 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 เริ่มมืดมากแล้วพี่น้องจ๋าฝนกำลังจะตก กินแข่งกับฝนยันฝนตก อืม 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 อืมเนื้อบ่ได้สิหายเลยพี่น้องจ๋า เนื้อแซ่บมาก อืม อืม เนื้อเต็มแฮง กาดมันแซ่บพี่น้องกาดมันกรอบ ใบมันค่อยกินทีหลัง มักกาดมันจ้ะมันแซ่บดี อืมเห็นไหม พันไปก็สละหลีคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาอุ้ยลมพัดวอยๆเห็นไหมฝนสิมาแล้ว อืม อืม แคบหมูทำเอง อือหือ หอมแห้งพี่น้อง อืม กำลังยำอยู่เนี่ยไผเอิ้นก็บ่ได้ยินพี่น้อง กรอบคัก <laughs> อื้อหือ ฉ่ำมาก อืม คำใดก็หือ คำใดก็หือ มันแซ่บพี่น้อง น้ำปลาแดกก็นัว ปูก็หวานจ้ะ แซ่บเข้ากันบัดนี้ อืม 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 หน่วยบ่ได้บัดนี้ อืม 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 เป็นการกินปูที่แซ่บแฮงพี่น้อง อืม เนื้อแบบมันหวานแฮงอะ ฉ่ำ แซ่บดีจ้ะ อืม อืม เต็มปากเต็มคำ อืม อืม กรอบขี้หูแตก ผักกูดพี่น้อง อืม อันนี้ผักกูดลวก อืม ตอนนี้บางช่วงอาจจะแก่แน่นะจ๊ะ อืม อืม อ๋อ เต็มที่ดีพี่น้องเอ้ย อืม อ้ายแซ่บพี่น้องจ๋า โอ้ยบ่ได้เหมือนบ่ได้กินโดนเตือ <laughs> ตำปูม้าพี่น้องเผ็ดๆซวงๆแซ่บๆนัวๆคือเก่าพี่น้องจ๋ากินกับพร้อมแคบหมู กรอบกรอบพี่น้อง แซ่บ <laughs> อ่ะแต่มากินในฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อที่สำคัญพี่น้องจ๋าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวโอจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ